สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอซ์นะคะ และไอซ์อยู่กับ Honda e:N วัน รถ เอส ยู วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับความปลอดภัย Honda Sensing เทคโนโลยีจาก Honda ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไอซ์จะพาทุกคนนะคะ ไปลองขับ Honda e:N วัน ค่ะ แต่ไอซ์ไม่ได้ขับเองนะคะ วันนี้จะมีแขกพิเศษมาค่ะ นั่นก็คือ
สวัสดีครับ ผมเองฮะ เจมส์ชัดครับผมอ่าก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองขับ Honda e:N1 นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
แล้ววันนี้นะคะไอซ์จะพาคุณเจมส์นะคะ ไปทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Honda ค่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นยังไงคะแล้วจะมีคำถามทิ้งท้ายค่ะว่าคันนี้โดนหรือไม่
จัดไป
ไปกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณเจมส์กับ Honda e:N วัน
ครับ คือภายในเนี่ยผมคิดว่ามันดีไซน์ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ดูแบบเรียบ แต่ยังมีความแบบมีกิมมิคของ Honda อยู่ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ จอคอนโซลกลาง หรือแม้กระทั่งจอดิจิตอลด้านหน้าคนขับ คิดว่ามันมีความเรียบหรู
ค่ะ
แล้วก็ยังดูดีอยู่ ดูเรียบแต่มันดูไม่จืด
ค่ะ
ยังดูโอเค คือใครเข้ามาใช้งานครั้งแรกเนี่ยสำหรับ Honda e:N1 ที่เป็น อี วี คิดว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเลยนะครับ มันก็คล้ายๆกับรถที่เติมน้ำมัน
ค่ะ
นั่นเอง แต่แค่เปลี่ยนจากเอ่อตรงช่วงที่เป็นเกียร์ เราจะไม่มีแท่นเกียร์ให้เข้าเกียร์แล้วกดปุ่มอย่างเดียว
ค่ะ ใช่
ปรับตัวแค่ตรงนี้เองที่เหลือไฟลงไฟเลี้ยวอะไรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคือความพิเศษค่ะ
ง่าย
เขาจะให้จอมาแบบแนวยาวมาก
ๆครับ
ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในจอหมด
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนในส่วนของด้านล่างจะเป็นในส่วนของการปรับแอร์
อืม
แยกซ้ายขวาอิสระ
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับโหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal sport หรือว่า
ครับ
Econ นะคะ สามารถแบบปรับได้แล้วแต่การใช้งานของเราเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยค่ะ
ได้เลยครับ คือช่วงล่างเนี่ย Honda e:N1 เนี่ยตัวไฟฟ้า ผมบอกเลยว่าช่วงล่างนี่ทำมาค่อนข้างดีนะ ผมรู้สึกดีกว่าค่ายจีน รอยต่อถนนเนี่ย รู้สึกว่ามันสะเทือนมาน้อยนะ จะบอกว่าไม่สะเทือนเลยเป็นไปไม่ได้ แต่มีน้อยกว่า ความเด้งของช่วงล่างเนี่ยน้อย มันจะมีความนุ่มหนึบอยู่นะครับ รู้สึกดี รู้สึกเหมือนขับรถน้ำมันเลยครับ ช่วงล่าง มันไม่ทำให้รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันหนัก จนทำให้แบบช่วงล่างเอาไม่อยู่ ในการขับใช้ชีวิตประจำวันนะครับ นุ่มๆ สบายๆ ไปเรื่อยๆ นะ ช่วงล่างนี่ผมชอบนะของ Honda นะครับ ตรงนี้จุดนี้ชอบครับ ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ตัวเลขเขาเคลมไว้ว่าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร และ สองร้อยสี่ แรงม้า เท่าที่ผมลองขับนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับรถที่เป็นรถน้ำมันเนี่ย มันเทียบได้เท่ากับประมาณเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ประมาณนั้นเลย คืออัตราเร่งเนี่ยหายห่วง คือคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถไฟฟ้าที่มันแบบแรงมากๆ ผมคิดว่าสเปคเท่านี้คือใช้ได้แล้ว คือเร่งแซงก็หายห่วงแล้วนะครับ คือใช้ได้อะครับ ไม่ต้องคือเร่งแซงไม่ลุ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่โหมดสปอร์ตกันเลยค่ะ เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวลองขับกันเลย
ได้เลยครับผม
ค่ะ โหมดสปอร์ตเป็นไงบ้างคะคุณเจมส์
คันเร่งตอบสนองมันดีมากครับ ผมรู้สึกคล้ายๆกับขับรถน้ำมันที่ เป็นโหมดสปอร์ตเลยนะ คือถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ย มันมีแบบอารมณ์แบบ shift ไปเกียร์ต่ำอะอารมณ์นั้นอะนะแต่นี่เป็นรถไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ให้ความรู้สึก กลิ่นอายของรถน้ำมันมานิดนึงนะครับ แล้วก็คันเร่งตอบสนองได้ดีมาก แรงบิด
ค่ะ
สามร้อยสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ผมว่ามาหมดนะ รู้สึกได้เลยนะครับ เร่งแซงเนี่ยไม่ต้องลุ้น จริงๆโหมด normal ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะในการเร่งแซงนะครับ
ค่ะ
โหมดสปอร์ตเนี่ยผมว่าขับต่างจังหวัดน่าจะสนุกนะผมว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของ e:N one ตัวเนี้ยค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งในระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยของ Honda Sensing
อือฮึ
ที่มีมาให้ในตัวนี้ด้วยเหมือนรถ
ครับ
Honda ทุกรุ่นเลยค่ะ
อ่า
ก็สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย
ครับ
นะคะ
ก็ผมเพิ่งสังเกตว่ากระจก มองข้างด้านซ้ายเนี่ยมี blind spot ด้วย
ใช่ค่ะ
เวลามีรถมาหรือว่าแบบเรามองไม่เห็นน่ะก็จะมีเตือนด้วย
มุมอับสายตาใช่
ใช่พร้อมกับเสียงแจ้งเตือนที่ตัวรถ ครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Honda ให้มานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอถามคุณเจมส์เลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากทดลองขับ
ครับ
Honda e:N one มา
คือผมผิดคาดกับช่วงล่างนะฮะช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาค่อนข้างดีเลยในส่วนของ
ค่ะ
Honda นะครับก็มีความเด้งค่อนข้างน้อยในความเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องอัตราเร่งเนี่ยตามสเปคเนี่ย แรงม้าอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบรถไฟฟ้านะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานขับในเมืองขับต่างจังหวัดเนี่ยเร่งแซงผมคิดว่าไม่มีปัญหาตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายเลยค่ะคำถามสำคัญ คันนี้โดนไหมคะ
โดนครับผมเป็นรถบ้านที่ใช้ได้ดีเลย
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเจมากเลยนะคะ ที่มาร่วมทดลองขับกับเรา ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สำหรับใครนะคะที่สนใจทดลองขับ Honda e:N one นะคะ หรือรถยนต์รุ่นอื่นสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม United Honda ได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ